และศาลาออก
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดต่อไปนะคะ แช่เย็นนะคะ เพื่อเป็นการควรสามตัวนะคะ ที่อยู่ในส่วนจัดแสดงตรงนี้นะคะ
ยีราฟ ยีราฟ
นอกจากจะเป็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้อาหารที่แปลกใหม่มากขึ้น ให้เขาได้ใช้ประสาทสัมผัสทางด้านการดมกลิ่น การมองดูนะคะ สิ่งที่แปลกใหม่ แล้วก็เพื่อเป็นการค้นหาอาหารนะคะ ตรงนี้นอกจากจะเป็นการคลายร้อนก็จะเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมให้กับสัตว์
เหมือนใช่โคขุน เฮ้ย
มากเลยลูก
เดี๋ยวส่วนจัดแสดงต่อไปที่เราจะไปทำกิจกรรมคลายร้อน
อยู่ที่ลิงอูรังอูตังแล้วค่ะกับนาค เดี๋ยวแล้วเราชอบเจ้า
เขียวไม่เห็นเลยปีนต้นไม้อยู่ข้างบนอ่ะไม่เห็นปีน
เออโอเค นี่หินล้ำเหรออ๋อ
ร้อนไม่ออกมา
เอาละ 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 เอาละ
มีลูกมันด้วยอ่ะ
ว่าอุณหภูมิ สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงระยะเวลาประมาณ 11 โมงเนี่ยถึงบ่าย 3 โมงเนี่ยนะครับ ก็จะอุณหภูมิก็จะสูงมากนะครับ มากกว่า 40 องศาเซลเซียส ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยในฤดูร้อนเนี่ยสวนสัตว์เชียงใหม่เราเนี่ยเราได้ จัดกิจกรรมคลายร้อนให้กับสัตว์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราก็จะต้องดูแล สวัสดิภาพสัตว์และสุขภาพสัตว์ให้ดีนะครับ โดยเริ่มจาก สัตว์ในโซนแอฟริกานะครับ เราก็มีการพรมนะครับ เอารถน้ำเนี่ยพรมพื้นนะครับ ให้พื้นเนี่ยมีลักษณะของการเปียกการชุ่มชื้นนะครับ ก็เหมือนสัตว์ที่เขาอยู่ใน โซน ประจำถิ่นของเขานะครับ ในโซนสัตว์แอฟริกาบางครั้งเนี่ย การทำกิจกรรมลักษณะนี้มันเหมือนกับว่า จะมีการเอาเนื้อนะครับมาเอาเนื้อไปแช่แข็งนะครับ แล้วก็เอาให้สิงโตนั้นกิน สิ่งที่สิงโตจะได้ก็คืออาหารที่เขาโปรดปรานก็คืออาหารประเภทเนื้อ เวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยในกรงเลี้ยงเนี่ยหรือนอกถิ่นอาศัยเนี่ยครับอย่างเช่นในสวนสัตว์เนี่ยเราก็ต้องทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้เขามีความรู้สึกว่ามันคล้ายคลึงธรรมชาติที่เขาอยู่นะครับ เป็นประจำนะครับ ในช่วงเช้า2รอบในช่วงบ่าย2รอบนะครับ ให้กับช้างเนี่ยได้มาเล่นน้ำนะครับ เหมือนช้างอาบน้ำ นะครับ แล้วก็สัตว์เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ทำเป็น ผลไม้นะครับ แช่แข็งและใส่ตะกร้าไปแขวนนะครับ ให้ลิงเนี่ยได้มีกิจกรรมในการฝึก กิจกรรมของเขาเองก็ดี หรือว่าทำให้เขาไม่เหงา แล้วก็ได้รับความเย็นด้วยในช่วงอากาศร้อนนะครับ ก็เป็นครับเรามีรถน้ำ ก็พยายามที่จะพรมน้ำช่วงนี้ ที่ ห่วงเป็นพิเศษเนี่ยครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในสัตว์ในทุกโซนนะครับ มีของนั้นเนี่ยสัตว์ที่ เราห่วงเนี่ยเราห่วงทุกโซนเลยนะครับ เราห่วงทุกโซนเลย เดี๋ยวแล้วก็น้องๆเนี่ยทีมงานเราเนี่ยเราก็จะทำการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ หลายๆชนิดอย่างที่เห็นแล้วนะครับ ปรับ ตัวเองได้นะครับ เพราะสัตว์จริงๆแล้วเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเขาอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็สามารถที่จะปรับ พฤติกรรมเขาตามสภาพภูมิอากาศได้อยู่แล้วนะครับ